สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลมผ่านดินนะครับ ใครที่เข้ามาดู อี พี นี้เป็น อี พี แรก ให้ท่านเข้าไปตรงคำว่าช่องนะครับ จากนั้น ไปตรงคำว่า playlist นะครับ ผมได้ทำ playlist แยกเอาไว้ให้ตั้งแต่เรื่องสูบมือ แปด มิลแปลงเบอร์สองนะครับ วาล์วเยอรมันนะครับ การ test ลูก ลูก slug ลูกหัวโดมเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เจ้าตัว เอ็ม สี่ นะครับ เป็นตัวสุดท้ายนะครับ อี พี นี้นะครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการบล็อกแกนวาล์วนะครับ วิธีการบล็อกแกนวาล์วมันมีอยู่หลายวิธีนะครับ แต่ผมจะสอน แค่สองวิธีเท่านั้นนะครับ อันดับแรกนะครับ การบล็อกแกนวาล์วมันสำคัญไหมนะครับ ถ้าเราไม่บล็อกมันเป็นยังไงนะครับ ถ้าเราไม่บล็อกนะครับ สมมุติว่า เราประกอบเข้าไปนะครับ ประกอบวาล์วเข้าไป ถ้าเราไม่บล็อกนะครับ การยุบ ของแกนวาล์วจะขึ้นอยู่กับ สปริงค้อนนะครับ สปริงค้อนท่านแข็ง นะครับ แข็ง มันก็จะยุบเยอะนะครับ ยุบเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ท่านต้องไปหาเอง ผมได้สอนวิธีการทำแล้วนะครับว่า หาแรงยุบนะครับทำยังไงนะครับ ถ้ามันยุบเยอะนะครับ มันยุบเยอะมันก็จะเปลืองลมนะครับ การ control ลูกทุกอย่างมันก็จะ จูนยากนะครับสำหรับมือใหม่มันก็จะจูนยากทีนี้แต่ถ้าเราบล็อกนะครับ เราบล็อกนะครับ สมมติว่าบล็อกหนึ่งมิลนะครับ บล็อกหนึ่งมิล สปริงค้อนท่านจะแข็งเท่าไหร่ก็ช่างนะครับ มันก็จะยุบแค่ หนึ่งมิลเท่านั้นนะครับ แกนวาล์วก็จะยุบนิดเดียวครับ แค่หนึ่งมิลถ้าเราบล็อกนะครับ ทีนี้เราก็เลยสามารถที่จะ control ลมได้นะครับ ว่าลมในห้องลมนะครับ วาล์วเนี้ยมีห้องลมนะครับ จะปล่อยออกมาเท่าไหร่นะครับ เพื่อมาดันลูกนะครับ เราสามารถ control ได้ มันก็เลยทำให้วิธีการบล็อกแกนวาล์วนี่มันจะดีกว่านะครับ ดีกว่าการไม่บล็อก แต่วิธีการที่เราไม่บล็อกแกนวาล์วมันก็มีอีก หลายวิธีนะครับ หลาย หลายวิธีทำนะครับ งานบางตัวก็จะมีลูกค้อนที่สามารถปรับได้นะครับ ปรับว่าจะตี จุดเท่าไหร่ได้นะครับ ไอ้ตัวนั้นเรายังไม่พูดถึงแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ การบล็อกแกนวาล์วกับการไม่บล็อกอ่ะการบล็อกจะดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจะช่วย control นะครับ ลมออกมาได้นะครับ อี พี นี้ผมเลยจะมาสอนนะครับ วิธีบล็อกแกนวาล์ววิธีแรกนะครับทำยังไงนะครับ เวลาที่เราซื้อตัววาล์วอย่างนี้มานะครับ เปิดกล่องขึ้นมานะครับ มันก็จะมีเป็นวาล์วแล้วก็มีตัวแถมพวกนี้นะครับ แล้วก็จะมีเจ้าตัวนี้นะครับ นี่ครับ นี่คือซุปเปอร์ลีนนะครับ สีขาวนี่มีรูตรงกลางนะครับ ไม่ใช่มัสเมโล่นะครับเนี่ย นี่คือตัวบล็อกแกนวาล์วนะครับ หลายท่านอาจจะไม่รู้จักนะครับสำหรับมือใหม่ เขาแถมมาให้นะครับก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรนะครับ เกรดก็ไม่ใช่อะไรก็ไม่ใช่ ก็ทิ้งเอาไว้นะครับ ท่านก็ไปเอาตัววาล์วไปประกอบกับงานนะครับ พอยิงไปมันก็เปลืองลมนะครับ ถังเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับยิงได้ประมาณสักโม่สองโม่นะครับเกลี้ยงนะครับ ก็ทักมาหาว่าพี่ทำยังไงมันเปลืองลมจังนะครับ คือท่านจะต้องบล็อกแกนวาล์วนะครับ ที่เขาให้มานะครับคือตัวนี้นะครับมันใส่ยังไงนะครับบล็อกยังไง นี่ครับ มันตัดนะครับหน้าตัดมันจะเต็มเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตรงกลางนะครับมันจะเป็นรูอย่างนี้แล้วก็ มันหลวมนะครับที่เขาแถมมา มันหลวมแล้วเราต้องทำยังไงนะครับ วิธีแรกนะครับที่ผมจะสอนนะครับ คือการบล็อก โดยการ ยึดซุปเปอร์ลีนตัวนี้ ให้ติดกันกับแกนวาล์วนะครับ ที่เขาแถมมาให้นี่มันจะ หลวมใช่ไหมครับมันหลวม เราก็ต้องทำให้มันแน่นครับแบบนี้นะครับนี่ครับ ไม่ออกนะครับแน่นมากนะครับทำยังไงนะครับ อันดับแรกท่านจะต้องเอากาวนะครับมาหยอดนะครับเอากาวตาช้างกาวร้อนก็ได้นะครับ มาหยอดลงไปก่อนนะครับเพื่อให้รูมันฟิตนะครับ ตัวนี้ปกติก็เหมือนกันนะครับหลวมเหมือนกัน ผมก็ใช้กาวตาช้างหยอดลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆ ใช้ตัวแกนวาล์วนะครับดันเข้าไปนะครับ ให้มันฟิตนะครับให้มันแน่นนะครับ แน่นแบบดึงออกได้นะครับประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาไล่บล็อกนะครับ เขาให้มาเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ นี่เลยนะครับ มันจะชนแบบนี้นะครับมันจะไม่เห็นแกนวาล์วนะครับ เราก็ต้องเจียครับเจียออกโดยใช้ ท่านจะเอาอะไรก็ได้ครับ กระดาษทรายก็ได้ อาจะเอาหินฝนมีดก็ได้นะครับ หรือถ้าตอนนี้นะครับท่านอยากบล็อกประมาณหนึ่งมิล ตอนนี้มันอยู่ที่ โอ้โหไม่มีเลยนะครับไม่เห็นเลยนะครับ ท่านอยากทำให้มันได้ประมาณสักหนึ่งมิลนะครับท่านก็เอา ลูกหมูนะครับหินเจียนะครับเปิดเครื่องมา ก็ใช้กับตัวนี้นะครับ นะครับบดเข้าไปนะครับทำให้มันหายไปหนึ่งมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็มาบล็อกนะครับ อันดับแรกคือบล็อกหนึ่งมิลก่อนนะครับส่วนวิธีการบล็อกอย่างละเอียดนะครับ อ่าค่อยว่ากันวิธีการจูนนะครับวิธีการจูนโดยการบล็อกนะค่อยว่ากันอันนี้จะมาสอนวิธีการบล็อกเฉยๆนะครับ บล็อกยังไงนะครับ สมมติว่าท่านบล็อกนะครับอ่าบล็อกหนึ่งมิลนะครับเจียไปนะครับเจียเสร็จให้มันได้หนึ่งมิลนะครับ หนึ่งมิลแล้วท่านก็ test ดูนะครับ อย่างเช่นนะครับ ตัวนี้มันแน่นนะครับมันแน่น แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับมันแน่นแบบนี้เวลาที่ท่านเติมลมเข้าไปนะครับ ค้อนนะครับถ้าประกอบเข้าไปค้อนมันตีนะครับสมมติว่าท่านได้หนึ่งมิลแล้วนะครับ โอ้ย สมมติว่า ท่านได้หนึ่งมิลนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับนี่หนึ่งมิลนะครับ แต่ปกติเมื่อกี้นะครับ มันไม่โผล่นะครับ ท่านเจียเสร็จ มันได้หนึ่งมิลแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ อ่าท่านก็นะครับหนึ่งมิลแล้ว ท่านก็ติดกาวเข้าไปสักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาเข้าไป ดันเข้าไปนะครับ ตอกเข้าไป เวลาที่ค้อนมันกระแทกนะครับ มันลมเติมเข้าไปแล้ว แกนวาล์วเรามันจะแข็งนะครับ แกนวาล์วจะแข็ง เพราะว่ามันมีลมด้านใน เวลาเราตีครับ มันก็จะค่อยยุบเข้าไปครับ นี่ครับยุบเข้าไปอย่างนี้นะครับ นี่ครับคือวิธีการบล็อกวิธีแรกก็คือ ทำให้แกนวาล์วนะครับ กับซุปเปอร์ลีนตัวนี้ติดกันนะครับ เวลาเราตีนะครับ ตีปังนะครับ มันก็จะยุบชนนะครับ นี่ครับ มันชนแล้ว ท่านตีทุกนัดมันก็จะชนแค่นี้นะครับ แต่ถ้าท่านไม่บล็อกนะครับ มันจะยุบลงเยอะมาก ถ้าเราบล็อกนี่มันจะช่วยในการ save ลมนะครับ ว่าต้อง ต้องการให้ลมออกไปเท่าไหร่นะครับ เราสามารถ control ได้นะครับ อย่างนี้นะครับ นะครับ วิธีการบล็อกก็มีแค่นี้นะครับ แล้วเราจะเอาอะไรนะครับมาบล็อกนะครับ ถ้าเขาไม่แถมมา ครับ นี่คือรองเท้านะครับ รองเท้านะครับรองเท้าแตะนะครับ ผมก็ ใช้เจ้าตัวสว่านนะครับ เจาะมาเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าใครหาไม่ได้ ถ้าใครไม่มีตัวนี้นะครับ ถ้าเขาไม่แถมมาให้ ซุปเปอร์ลีนเขาไม่แถมมาให้ ท่านก็เอารองเท้านะครับ มาเจาะ ได้แบบนี้นะครับ เหมือนกันนะครับ วิธีบล็อกนะครับ เห็นไหมครับ ตัวตัวบล็อกมันสูงกว่า ทำไงท่านก็แค่ตัดนะครับ คัตเตอร์ตัดออกไปเลยนะครับ ตัดออกไปสักหนึ่งมิลก่อนนะครับ เห็นสีขาวมันไหมครับ เอาออกไปเลยนะครับ ทำคร่าวๆก่อนนะครับ ประมาณนี้ ในกรณีที่เขาไม่แถมมาเราก็ต้องหานะครับ ไม่ว่าจะเป็นปากกาเลนเซอร์นะครับ ก็ได้นะครับ ปากกาเลนเซอร์เอยรองเท้าเอยนะครับ นี่ครับเอาออกไปแล้ว จากนั้นก็ลองเทียบดู นี่ครับ ประมาณหนึ่งมิลนะครับ อ่ารูตรงกลางมันไม่มีทำไง เราก็ใช้ นะครับ หกเหลี่ยมก็ได้นะครับ หรือว่าอะไรก็ได้ที่มันเป็นแหลมๆนะครับ เจาะตรงกลางนะครับ เล็งตรงกลางอย่างนี้นะครับ เล็งแล้วก็เจาะนะครับ ประมาณนี้นะครับทำใช้งานเองนะครับ ข้อดีของเจ้ารองเท้านะครับ ผมจะบอกข้อดีของมันนะครับ ของผมทุกวันนี้ผมก็ใช้รองเท้านะครับ เพราะอะไรนะครับ ผมว่ามัน มันเสียงเงียบนะครับ นี่นะครับ โอเคทะลุแล้วนะครับ ทะลุแล้ว เวลาเราใส่ก็ ประมาณนี้ครับ มันยังใหญ่นะครับ ใหญ่อยู่แล้วก็มันยังเล็กอยู่นะครับ ก็ต้องเอา หกเหลี่ยมตัวใหญ่นะครับ มาทำ อ่าขยายนะครับ ขยายเสร็จแล้วมันก็ไม่ได้อีกนะครับ ขยายอีกนะครับ ข้อดีของมันก็คือมันจะ ติดนะครับ มันจะล็อกเลยนะครับ ตัวนี้ รองเท้ามันจะแน่นนะครับ แล้วก็เสียงมันก็จะเงียบนะครับ นี่ครับ สังเกตนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ มันกันเป๊ะนะครับ ตัวนี้นะครับทำไมมันถึงเงียบนะครับ เวลาค้อนกระแทกใช่ไหมครับ ค้อน นะครับ ลูกค้อนนี่จะกระแทก โดนแกนวาล์วตรงนี้นะครับ โดนแค่แกนวาล์ว ส่วนจุดนี้มัน มากระแทก กับหัววาล์วนี่มันจะไม่มีเสียงนะครับ เห็นไหมครับ มันจะไม่มีเสียง แต่ถ้าเป็นซุปเปอร์ลีนนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีเสียงดังนะครับ ทำไมผมถึงชอบรองเท้าเพราะอะไร เพราะมันจะเงียบกว่านะครับ ถ้าท่านใช้ตัวซุปเปอร์ลีนนะครับ อย่างเงี้ย กระแทกครับ นะครับ มันดังครับ แต่ถ้าท่านใช้รองเท้า นะครับ ใช่ไหมครับ เงียบนะครับ มันจะเงียบนะครับ มันจะเงียบกว่านะครับ นี่เป็นแนวทางนะครับ เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆสำหรับมือใหม่นะครับหรือมือเก่าก็ได้นะครับ ถ้าอยากลองบล็อกนะครับ รองเท้าก็ช่วยซับเสียงได้นะครับทำให้เวลาเราเราใช้งานเรายิงอ่ะ เสียงมันจะเบาลงไปอีกนะครับ โอเคนะครับ วิธีการบล็อกวิธีแรกก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กด subscribe กันเหมือนเดิมนะครับ อ่ากดกระดิ่งเอาไว้นะครับ อี พี หน้าผมจะมาสอนวิธีการบล็อกแกนวาล์ววิธีที่สองนะครับ วิธีที่สองอ่าวิธีที่สองนี่สำคัญมากนะครับสำคัญมากนะครับ เดี๋ยวลองติดตาม ดูนะครับใน อี พี ต่อไปนะครับ อี พี นี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ